สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชม นักสะสมคนชอบเหรียญ ที่ติดตามรับชม ช่องสมาคมชาแนลและเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมาโดยตลอด คลิปนี้ ทางช่องของเราก็ เช่นเคย มีข้อมูลเหรียญ เกี่ยวกับ การซื้อขาย มาให้ FC คนชอบเหรียญได้ ติดตามรับชมกัน ก็มาชมข้อมูลเหรียญ2 บาท เหรียญ2 บาทสีขาวนะครับ มีความนิยม ในวงการ นักสะสมหลายๆท่าน ช่องหลายๆช่อง ก็รับซื้อ แต่ ราคาไม่แพง ราคาเกินหน้าเหรียญ ไม่เกิน10 บาท ต่ำสุด ก็ไม่เกิน 6 บาท 5 บาทประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นถุงเป็นหลอด สภาพสวย UNC อันนั้นก็ ไม่เกิน50 บาทต่อเหรียญนะครับ แต่นี่ก็ผ่านการใช้ นะครับผ่านการใช้ก็ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ ถ้าอยู่ในตลาดนัด หรือว่าแผงลอย ก็ จะอยู่ที่เหรียญละ50 บาทผ่านการใช้นี่ นะครับ ถ้า โพสต์ขาย เป็นส่วนตัว ก็จะ มีราคาสูงถึงหลักร้อย นะครับ แต่ทางช่องของเราไม่ได้ขายไม่ได้ซื้อ หาเอง หาเองล้วนๆนะครับ หาเองยังไง ก็ นำแบงค์ ไปแลก มาคัด นะครับ พบเจอก็เก็บมารีวิวมาทำคลิป ให้ FC ให้ท่านผู้ชม คนชอบเหรียญได้ ติดตาม ได้รับชมกัน นี่คือเหรียญ ที่มีความนิยมชนิด2 บาท ต่อไปนะครับ เหรียญ ที่นักสะสม อีกกลุ่มหนึ่งคนชอบเหรียญอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ชอบ ก็คือเหรียญ เนื้อเกิน เหรียญเนื้อเกินเหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่ ของรัชกาลที่ 9 เป็นปีสุดท้ายด้วย ปีพ.ศ. 2560 นะครับ ก็สวยงาม เหรียญเนื้อเกินมาเกิดในปีพ.ศ. 2560 ซึ่งเป็นปีสุดท้าย ทางช่องของเราก็เห็นว่า มันเด่น ก็เลยเก็บไว้ดู มีเยอะๆจะขายก็ได้นะ แนบไปกับเหรียญหลัก รับรองว่าเขารับให้ ถ้ามีเหรียญหลัก แต่ คงจะไม่ได้ขาย เนื่องจาก มันพบเจอยาก มันก็ไม่สามารถที่จะได้มาหลายเหรียญ ถ้า มีน้อยก็แบ่งปันไม่ได้ นะครับก็เก็บไว้ทำคลิปให้ FC ได้ ติดตาม นะครับเหรียญนี้ก็ราคาเกินหน้าเหรียญก็น่าจะอยู่ที่10 บาท รวมแล้วเหรียญละ20 บาทแนบไปนะครับ ขายเดียวเดียวก็ไม่ได้ไม่มีคนไหนซื้อไม่มีช่องไหนซื้อ นะครับ ไม่ใช่ว่าจะขายได้ทุกเหรียญ ไม่ใช่ว่าจะขายได้ทุกร้านทุกช่อง นะครับ รับเฉพาะผู้ที่ ช่องที่รับเท่านั้น ถึงจะแนบไปกับเหรียญหลัก ก็ ถ้าช่องที่ไม่ได้รับ เขาก็ไม่รับ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ FC ควรจะรู้ไว้เพื่อ สักวันหนึ่ง ถ้าเกิดว่า FC คนชอบเหรียญ สนใจอยากจะทำเหมือนกับช่อง สมาคมชาแนลบ้าง โดยการแลกเหรียญมาคัด แล้วก็เก็บ มา ทำคลิปให้ FC ได้ รับชม นะครับ ก็เฉพาะผู้ที่ชอบเหรียญเท่านั้นนะครับ ที่จะทำได้ เวลาก็ต้องมีด้วยนะครับ อย่างเช่นช่องสมาคมชาแนลผู้ดำเนินรายการ นะครับ ก็ชอบนะครับโดยส่วนตัวชอบเหรียญ นะครับ แล้วก็เวลาก็พอจะแบ่งปัน นะครับ แบ่ง เวลามา ทำคลิป หันมาหาเหรียญ แล้วก็ไปทำงาน ส่วน ที่ทาง ช่องของเรา นะครับที่ ทำอยู่ประจำ ก็ แบ่ง ตารางในส่วนนั้นไป ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อย สำหรับคนชอบเหรียญ พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ